การที่เราจะขายดีได้เนี่ยนะครับถ้าเราเอาสินค้าไปวางไว้เฉยๆเนี่ย นะครับคนอาจจะไม่สนใจ แต่ถ้าเรา นะครับเราเปิดบูธด้วยแล้วมีการแสดงของเด็กเราด้วย นะครับสินค้าเราจะขายดีนะครับล่าสุดนะครับที่ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจัดงานวันพ่อที่ผ่านมาที่สนามหลวง เด็กของเราก็ไปแสดงทั้งสี่วันนะครับซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับบูธอื่น คนก็จะเดินผ่านเฉยๆรู้สึกไปดูมันก็เป็นนิทรรศการวิชาการเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อมีลูกของเราไปแสดงเนี่ยปรากฏว่าคนมามุงดูได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะครับเรามีทั้งเอามายากลจากน้องน้ำหวานนะครับ น้องนายก็ไปเล่นมายากลด้วยนะครับน้องช่อแก้วไปตีขิม นะครับไปแสดงไปเต้นนะครับน้องเสือหลายคนนะครับที่ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมถึงที่สมาคมด้วยเราก็มีชุดการแสดงที่ไปร่วมแสดง ผมอยากให้มีแบบเนี้ยนะครับเยอะๆทั่วประเทศเลย และอีกตัวหนึ่งก็คือ อยากให้ก้าวไปถึงนะครับเป็นอาชีพ เช่นอาชีพการเปิดหมวกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่สมาคมทำเนี่ยนะครับเราเราไปเปิดที่ตลาด ที่สีลม ตลาดถนนคนเดินนะครับ เชื่อไหมครับไปเล่นประมาณสักสามชั่วโมงเนี่ย ได้มาทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท นะครับ แล้วมาแบ่งกันน้องๆได้คนละ สองพัน กว่าบาทผมว่าเป็นอาชีพที่ดีนะครับ ตอนนี้ที่เชียงใหม่นะครับคุณนกรครูหน่องนะครับก็เริ่มนำเด็กของเราไปแสดงนะครับที่กาดฝรั่งที่ถนนคนเดินที่เชียงใหม่ นะครับเมื่อเห็นบอกอาทิตย์ก่อนได้มาตั้ง สี่พัน เล่นไปสองชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ ผมผมคิดว่าถ้าถ้าเราพัฒนาเด็กของเรานะครับ ให้ก้าวขึ้นมาในระดับ ข้างหน้าได้เนี่ย นะครับมันจะทำให้เรามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งแล้วตอนนี้ สามารถที่จะออกใบรับรองนะครับการแสดงความสามารถได้ด้วยนะครับถ้าเรามีบัตรอยู่ที่ที่ของเราเนี่ยเราสามารถไปเปิดหมวกการแสดงได้นะครับตอนนี้เราพยายามผลักดันลูกของเราให้ออกสู่สังคมให้มากที่สุดอย่าไปอายครับ งานเปิดหมวกเนี่ยนะครับผมไปเที่ยวต่างประเทศมาเนี่ยผมชอบดูมากเลยรู้ป่ะ เป็นอาชีพหนึ่งที่นะครับผมอิจฉาพวกเขานะครับเขาสามารถที่จะเดินทางไปประเทศไหนมาไหน ไปได้ทั่วโลกครับโดยที่ไม่ต้องพกเงินติดตัวเลยก็ได้นะครับพกความสามารถของตัวเองเนี่ยไป แล้วก็ไปเปิดหมวกแสดงตามสถานที่ต่างๆนะครับ ถ้าเรามีความสามารถสูงเนี่ยคนจะชื่นชมนะครับถือว่าเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ที่คนสนใจนะครับแล้วการแสดงความสามารถเนี่ยนะครับเราถ้าบางคนบอกว่าเอ้นี่มันเป็นเปรียบเทียบเหมือนกฎหมายสมัยก่อนเขาเรียกกฎหมาย ควบคุมพรบขอทานนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราเอาความสามารถของเราเนี่ยไปแลกกับที่เขาจะให้เรา ถ้าเขาพอใจเขาก็จะให้เราถ้าเขาไม่พอใจการแสดงของเราเขาก็ไม่ให้เราเราก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีศักดิ์ศรีแล้ว แล้วจริงๆได้ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ อย่างล่าสุดที่เมื่อตอนก่อนเปิดเกิดโควิดเนี่ยนะครับ Workpoint ก็เปิดการแสดงนะครับเขาเรียก street art นะครับที่สยามสแควร์เนี่ยนะครับ ซึ่งมีนักแสดง ต่างๆเหล่านี้จากทั่วโลกเลย และปีนี้เป็นปีปีแรกนะครับที่เขาเชิญคนพิการกลุ่มสติปัญญาของเราเนี่ยไปเปิดหมวกกับเขาด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นเวทีเล็กๆนะครับคือการแสดงมันมีทั้งเวทีใหญ่เวทีกลางเวทีเล็กเราอาจจะได้อยู่เวทีเล็กไปก่อนไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเรามีส่วนร่วมนะครับใน โครงการต่างๆได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย คิดว่าถ้าเรามาถูกทางแล้วครับที่เราทำพวกโครงการศิลปะนะครับ ทำให้เด็กของเราเนี่ยนอกจากที่จะได้รับความมีสมาธิ มีจิตใจที่นิ่งขึ้นนะครับพร้อมที่จะเรียนรู้ต่างๆได้มากขึ้นนะแล้วต่อไปเด็กมันก็จะพัฒนาไปทำอย่างอื่นได้มากกว่านี้นะครับ คือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีศิลปะสูงนะครับแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย เวลาการแสดงเรื่องศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยกลับกลาย เข้าไปดูน้อยมากนะครับ ผมสมัยก่อนเนี่ยผมจะพาน้องนายเนี่ยเข้าพวก พิพิธภัณฑ์นะครับไปอยู่ได้เป็นวันๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับรูปภาพรูปปั้นนะครับหรือแม้แต่ไปเที่ยวแต่ละเมืองเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยผมต้องไปพิพิธภัณฑ์ก่อน แต่สังเกตดูพิพิธภัณฑ์ของประเทศไทยเราเนี่ยจะเก่า จะไม่ค่อยทันสมัยนะครับแต่ก็มีหลายพิพิธภัณฑ์ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้พวกเราได้เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วนอกจากเรื่องศิลปะแล้วเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วทางสมาคมก็พยายาม ขับเคลื่อนอีกหลายเรื่องนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างเช่นโครงการอาชีพนะครับตอนนี้เนี่ย การจ้างงานมาตราสามสิบสามหรือสามสิบห้าเนี่ยนะครับเราก็สามารถจ้างเด็กที่ทำศิลปะได้ด้วยนะครับ อย่างน้องน้ำหวานที่แสดงมายากลทุกวันนี้เนี่ยนะครับบริษัทเขาก็จ้างนะครับ ได้เงินเดือนอยู่เป็นประจำอยู่ทุกเดือนนะครับแล้วก็ก็ ซ้อมนะครับ ด้วยแล้วก็ไปแสดงนะโชว์ตามโรงเรียนต่างๆตามโรงเรียนประถมตามงานต่างๆให้ให้คนทั่วไปได้ชมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นโอกาสอันหนึ่งนะครับสนับสนุนเลยนะครับโดยเฉพาะให้พ่อแม่ ช่วยกันนะครับ ร่วมกันสนับสนุนนะครับก็ต้องขอขอบคุณประธานชมรมนะคุณวินะครับซึ่ง ผมเคยไป น่าจะสองรอบแล้วนะครับที่ไปที่นั่นนะครับรู้สึกเห็นความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ความเอาจริงเอาจังของพวกเรา ก็อยากให้พวกเราจับมือกันแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็มี งานต่างๆเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานะครับทางสมาคมก็สนับสนุนทั้งงบประมาณที่ให้ไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยโควิดนะครับหรือที่จะ แจกเจลแจกผ้าแมสต่างๆนะครับรวมถึงนะครับส่งเสริมเรื่องอาชีพ นะครับเรื่องการทำงานต่างๆเข้าไปนะครับผมคิดว่าก็เราร่วมมือจับมือร่วมกันให้เกิดความเข้มแข็งแบบนี้ทั่วประเทศแล้วก็ถือว่าเป็นตัวตัวอย่างที่ดีนะครับขอชื่นชมครับถึงแม้จะเป็น งานที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ทำออกมาได้น่ารักแล้วก็นะครับผม เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เริ่มนะครับจุดประกายให้กับชมรมอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าหลังจากที่เรามีประธานชมรมเก่งๆหลายท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะความร่วมมือกันนะครับที่ได้ น้องหญิงนะครับหรือเจ๊แอ๋วหรือละอองเนี่ยมาช่วยกันนะครับจับมือร่วมกันนะครับชมรมต่างๆนะครับเราเหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วก็ดูแลกันนะครับก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกคนได้รับประโยชน์ตรงนี้กลับไปนะครับโดยเฉพาะ อยากให้พวกเราเข้าใจถึงสิทธิของคนพิการนะครับเราอยู่ด้วยความศักดิ์ศรีอยู่ด้วยความ มั่นคงและยั่งยืนด้วยกันนะครับ สุดท้ายก็อยากฝากนะครับคำไว้นิดนึงว่านะครับการที่เรา ทำงานร่วมกันนะครับมันต้องมีพรหมวิหารสี่ก็คือมีความเมตตานะครับความเมตตาเนี่ยก็คือหมายถึงว่านะครับ ในภาวะของคนเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีในขณะที่เราปกติเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมีเมตตาก็คือเราปรารถนาดีต่อกันนะครับเป็นมิตรต่อกันนะครับ แล้วถ้า ไปถึงเรื่องกรุณาก็คือในยามที่เรามีทุกข์นะครับอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่ กลุ่มคนพิการหรือกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่ ที่มีปัญหาที่มีความทุกข์กันนะครับแต่ถ้าเรามีความกรุณาต่อกันปรารถนาดีต่อกันที่เราจะช่วยเหลือให้เขาพ้นจากทุกข์ตรงนี้ได้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสมาคมและชมรม มีความปรารถนาดีกับพวกเรานะครับอยากให้พวกเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความยั่งยืนนะครับมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่ไปช่วยครอบครัวนะครับ อะไรที่ ขาดเหลือช่วยตกบกพร่องได้เรายินดีจะช่วยนะครับ แล้วอันที่สามก็คือมุทิตานะครับเราก็ยินดีด้วยนะครับ <coughs> ปรารถนาดีกับพวกเราที่เรา ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะอย่างน้อยในชมรมของเราเนี่ยนะครับก็เริ่มในจังหวัดต่างๆก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ แล้วข้อสุดท้ายคืออุเบกขานะครับก็คือเวลามีอะไรแล้วแต่เราก็ นะครับดีต่อกันยุติธรรมต่อกัน นะครับ วางใจที่เป็นกลางวางใจที่ อยู่ด้วยกันอย่างก็จะเป็นสังคมที่มีพรหมวิหารสี่อย่างมีความสุขนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำพาพวกเรานะครับเดินทางต่อไป สู่อนาคตข้างหน้าที่ดีของเด็กพิเศษหรือคนพิการต่อไปครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอยากให้ประธานชมรมคนอื่นได้พูดด้วยครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรครับเจ๊แอ๋วมีอะไรครับ
คือนายกคะอย่างอยากให้คงเอออย่างซูมแบบนี้นะถ้าหากเป็นไปได้นะหากใครจัดโครงการถ้าอยากจะยินดี
ครับ
เอ่ออยากนอกจากแอลแล้วอาจจะมีใครเข้าร่วมด้วยเนี่ยแต่ว่าทางเจ้าภาพจะเห็นเอ่อโอเคไหมถ้าคือจะได้เป็นตัวอย่างกับ ชมรมน้องๆใหม่หรือใครอยากคุยกับนายกใครไม่เคยเห็นหน้าหล่อๆของนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนะ
อย่างหนึ่งหนูขอฝากเรื่องนี้นิดนึงได้ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับมาตราสามห้าเนี่ย ของประธานชมรมที่เขามีลูกน้อยๆอ่ะเพื่อจะได้เป็นการเข้มแข็งอย่างน้อยก็มีเงินเดือนเพื่อทำงานเพื่อองค์กรให้เดินหน้าไปได้อ่ะอยากให้ได้ทุกชมรมที่มี
ครับ
ลูกลูกลูกเล็กที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลยจากมาตราสามสามอ่ะแล้วขอให้มาตราสามห้าได้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็มีคำถามแค่นี้ค่ะวันนี้หนูกำลังอารมณ์ดีค่ะเพราะพมจ.เขาจะโอนตังค์ให้หนูแล้วงบจังหวัดอะค่ะ
<laughs> ได้ได้ ก็ก็ถือว่าผมก็คิดว่าพวกเราก็คงต้องนะครับพยายามที่จะให้เราเข้มแข็งแล้วเราก็พึ่งตนเองได้นะอย่างเราทำโครงการเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการพึ่งตนเองนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าอาชีพมาตราสามสิบสามหรือสามสิบห้าเนี่ยนะครับอยากให้พวกเราช่วยกันขับเคลื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะออกจดหมายจากสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย นะครับให้สภาทุกจังหวัดเนี่ยนะครับเข้าไปหาผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทุกจังหวัดเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับเรื่องการจ้างงานนะครับจากภาครัฐเนี่ยอีก แปดพัน ตำแหน่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะจ้างมาตราสามสิบห้า นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้นะครับพวกเราขับเคลื่อนกันทั้งจังหวัดพร้อมๆกันนะครับ ผมก็วันนี้ไปพบท่านปลัดกระทรวงแรงงานมาแล้วนะครับก็ให้ท่านเห็นว่ายังมีอีก แปดพัน ตำแหน่งโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย อีก สองพันหกร้อย กว่าตำแหน่งนะครับซึ่งผมไม่น่าเชื่อว่านะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ ยังติดค้างไม่จ้างงานคนพิการอยู่จำนวนมากกระทรวงสาธารณสุขประมาณอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าตำแหน่ง หรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ยผมไปที่กทมมาประชุมเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานี่นะครับกทมมีพนักงานทั้งหมด หกหมื่น กว่าคนนะครับ ต้องจ้างคนประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยคน แต่แอลเชื่อไหมว่าจ้างไปแค่เก้าสิบเอ็ดคนเอง นะครับเนี่ยท่านรองผู้ว่าเพิ่งรับทราบเองว่ามันเป็นแบบนั้นผมอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้รับทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลายคนละเลยไม่ได้มองเรื่องของคนพิการเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกจังหวัดนะถ้าเจอพมจ.หรือเจออะไรผู้ช่วยพูดให้ให้หน่อยนะครับเรื่องการจ้างงาน แปดพัน ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้เรามีการจ้างงานตรงนี้เพิ่มมากขึ้น อันที่สองก็คืองบในการฟื้นฟูนะครับซึ่ง สี่แสนล้านเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยโครงการต่างๆที่ว่าเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าโครงการเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ภาครัฐครม.ก็ อนุมัติเงินมาแค่ประมาณสัก สี่ห้าหมื่นล้านเองโคน้อยมากเพราะอะไรเพราะยังไม่มีโครงการที่มันดีแล้วโครงการที่ทำจริงทำจังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่เสนอเข้าไปในเชิงที่ว่าแค่เห็นโครงการก็รู้แล้วว่าเป็นโครงการทุจริต เป็นโครงการที่ ไม่ได้มุ่งหวังที่จะใช้เม็ดเงินไปถึงประชาชนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากนะครับตอนนี้ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เสนอการจ้างงานคนพิการไป สี่พัน ตำแหน่ง นะครับก็อยู่ระหว่างครม.คัดกรองอยู่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราช่วยช่วยหากันละกันว่าอย่างน้อยตอนนี้ทางภาครัฐถ้าพวกเราช่วยกันไปนะครับช่วยกันไปดู นะโดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นที่ ของ เอ่อที่ผู้ว่าหรือจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถไปเปิดร้านกาแฟเปิดร้านขายของได้ทำมาตราสามสิบห้าหรือทำอะไรต่างๆก็ลองดูแล้วกันช่วยกัน นะครับ ก็จะตอบคุณแอลแค่นี้ขอบคุณครับ ของหญิงมีอะไรไหมครับหรือละอองมีอะไรไหมครับ แต่นี่ดีนะครับให้ให้ให้เราได้ได้ได้พูดคุยกันแล้วก็นะครับได้ได้เจอกันทั่วประเทศที่ที่เจแอลบอกเมื่อกี้นะครับเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ผมยินดีนะครับที่จะ
ค่ะท่านอา
เอ่อซูมกับพวกเราคุยกับเจอกับพวกเราได้ทุกจังหวัดนะครับ
หน้าคุณเล็กก่อนก็ได้ค่ะหน้าคุณเล็กก่อนก็ได้
ขอให้ทุกจังหวัดเชิญมาเลยครับ
เรื่อง ค่ะ ค่ะท่านนายกค่ะก็พี่ละออล่ะคะหาย
ไม่หายังอยู่ยังอยู่
อ๋อพี่ละออเชิญพบปะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีท่านนายกนะคะ
ด้วยค่ะ
คือ ก็ขอขอบคุณพี่แอลที่เสนอความคิดเห็นที่เป็นกระบอกเสียงแทน เด็กเล็กตัวน้อยๆดำๆของบุรีรัมย์ที่อยากได้โครงการเนี่ยอยากได้มาตราสามห้า ขอบคุณพี่แอลค่ะ แล้วก็ฝากท่านนายกด้วยนะคะสามห้าให้ประธานแต่ละชมรม เพราะว่า ตอนนี้คือ เรา พวกเรา คือจิตอาสานะนายก จิตอาสาจนไม่เหลืออะไรแล้วค่ะนี้
ครับ ครับ
ผลกันเลย ข้าวก็จะไม่มีแล้วก็เลยบอกก็เลยอยากให้ท่านนายกช่วยเราตรงนี้
ครับ
แล้วก็เป็นโครงการของก็ชื่นชมโครงการของพี่เล็กมหาสารคามนะคะ ที่เอ่อที่เขาได้โครงการตัวนี้มาที่จริงบุรีรัมย์อยากได้มากโครงการตัวนี้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเด็กของเราที่ จะได้ฝึก จะได้แสดงความสามารถ ของบุรีรัมย์กำลังจะขออยู่ค่ะแต่ขอปีหกสองปีหกสี่เพื่อจะเพื่อจะถ้าพูดจริง ๆก็คือ ขอลอกจากมหาสารคามต่อ แต่ว่าต้องศึกษาดูก่อนว่า เอ่อเราจะทำไปในแนวที่เขาเป็นแนวของมหาสารคาม ถ้าเราไม่ลองศึกษาดูเวลาตอบอนุก็ตอบยากค่ะท่านนายก
ครับ
ก็เลยบอกว่าขอกับอาจารย์เล็กมาก ขอไฟล์ได้ไหมว่าเราเราอยากได้โครงการตัวนี้ เพราะว่าเด็กเด็กสติปัญญาชอบมากเรื่องศิลปะเรื่องดนตรีนี่เขาชอบ
อืม
มันเป็นโครงการที่ดี
ได้ครับ
ค่ะมันเป็นโครงการที่ดีมากก็ฝาก ประธาน มหาสารคามนะคะอย่าลืมไฟล์ช่วยส่งบุหาบุรีรัมย์ด้วยขอบคุณค่ะ
พูดเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พูดเลยค่ะพี่
ค่ะพี่พี่ลองค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟล์นี้เดี๋ยวจะแชร์ให้ให้ประธานทุกท่านนะคะ
มาอยู่นี่ค่ะ อันนี้สองหน้าพี่เลย
ค่ะ
แชร์แชร์ที่ไอ้เล็กเล็กแชร์ไปที่ไลน์กลุ่มเลยเผื่อใครสนใจเรา open อยู่แล้วอ่ะใครอยากได้ก็ให้ไปเลยเราไม่หวงไปอย่างนี้ดีกว่าเราจะได้มีน้ำจิตน้ำใจกับชมรมเครือข่าย
อ่า ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่แอลเดี๋ยวเราจะแชร์ลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ
น่าดีดีดีมาก
ก็เป็นแนวทางค่ะ
ลายเลย
ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านนายกสุชาตินะคะที่ ได้มาพบปะกับสมาชิกจังหวัดมหาสารคามในวันนี้นะคะแล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ สมาชิกทุกคนเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านนายกที่เป็นกระบอกเสียงของคนพิการนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความทุ่มเททุกสิ่งอย่างนะคะที่ต่อสู้ทำงานหนักต่อสู้เพื่อเรานะคะไม่ว่าจะเป็น ใช่ จะเป็นเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเงินเยียวยา สามพัน ของกลุ่มเปราะบางนะคะ
ครับ
แม้เรื่องลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็เรื่องมาตราสามสาม สามห้าทุกอย่างนะคะค่ะ
ครับ
ขอให้ท่านนายกและครอบครัวแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านของสมาคมประสบความสู่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
อย่าลืมมหาสารคาม
ครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็สารคามนี่ก็ได้มาตราสามสามสองคนนะคะก็หวังว่าต่อต่อไปเราก็จะได้
อืม
ตำแหน่งงานเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณพี่แอลพี่ละอองด้วยนะคะที่เข้าร่วมซูมในวันนี้ค่ะ ค่ะมีอะไรก็แนะนำด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเล็กมากนะครับที่จัดงานครั้งนี้ให้กับเด็กๆแล้วก็นะครับถือว่าเป็นผู้นำนะครับที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเก้านี้ผมจะมีประชุมคณะบอร์ดชาตินะครับซึ่งคิดว่าจะมีเรื่องเงินกู้นะครับฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ทั่วประเทศไม่มีคนค้ำประกันอีก สองแสน คนก็จะออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่ยังตกค้างอยู่ นะครับแล้วก็ เราก็จะมีเรื่องลอตเตอรี่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราไปประท้วงล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มส่งผลนะครับตอนนี้ท่านอธิบดีนะครับก็มีสั่งการไปที่กองสลากนะครับคงอาจจะต้องมีการรื้อเรื่องโควต้งโควต้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขอให้พวกเราเตรียมตัวคอยฟังข่าวแล้วกัน ว่าเขาจะให้เราลงทะบงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ ผมอยากให้มันเป็นอาชีพที่ กับคนพิการโดยตรงไปเลยอะนะครับโดยเฉพาะให้คนพิการมีสิทธิ์มากที่สุด นะตอนนี้กำลัง กำลังทุ่มเทแล้วก็ต่อสู้เรื่องอาชีพตรงนี้ให้กับพวกเราต่อไปนะครับก็คอยฟังผลแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้พักพบปะพวกเรา
ค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ที่
อ๋อ
พวกเราร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็แข่งขันกันแบบนี้ผมอยากเห็นภาพที่สวยงามแบบนี้มิตรภาพที่ดีกันแบบนี้ต่อไปครับ
ก็ได้อะค่ะ ในนามพิธีกรช่วงนี้นะคะ ถึงเที่ยงก็ขอบคุณท่านนายกขอบคุณประธานละออง นะคะ แล้วก็ ประธานพนิดาจากพิจิตรแล้วก็ทุกท่านแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะคะ เด็กๆดีใจมากแล้วก็ยิ้มแบบว่าดีใจได้พบปะท่านนายกนะคะ แล้วก็ขอบคุณว่าทุกท่านจะได้โอกาสทั้งสามสามสามห้าแล้วก็โอกาสที่มอบให้ทั้งประเทศไทยที่นายกทำงานหนักก็ให้กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ